ครับ มาดูครับ เปิดกล่องนะครับ ส่งมาให้น้องมีตังนะครับ ดูนะครับ น้องมีตังนะครับ กับกล่อง ดูที่มีอะไรบ้างลูก ดูสิ ดูที่มีอะไรบ้างลูก มีอะไร ส้มลูกนี่ส้ม ส้มโอ้ นี่ก็ส้มใช่ไหมนี่ก็ส้มเหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่นะครับ แกะเลยแกะเลยแกะเลยนี่ นี่อะไรสาลี่ใช่ไหมสาลี่ใช่ไหมคุณปู่ สาลี่นะครับ นี่ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับนี่ครับส้มสายน้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นออร์แกนิกครับออร์แกนิก นะครับ นี่ครับเป็นผลไม้ออร์แกนิกทั้งหมดเลยสามอย่างนะครับ น้องมีตังนะครับอ่าโอเคนะครับ น้องมีตังชอบไหมลูกชอบไหม ชอบปะ นายกหยิบส้มขึ้นมาดิหยิบมาดิหยิบมาดิเอาหยิบส้มมาดิ ส้ม นี่นะครับสามอย่างนะครับนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขอบคุณจริงครับผม ขอบคุณมากนะครับ